พี่น้องจ้า มากินจักแม่นย่ำแตงหรือตำแตงดอกอยากกินให้มันซวงๆพุ่นน่ะอันนี้ก็ล่างแล้วล่ะมันนางเป็นเก็บมาหันเดียวเดียวเนี่ยจักหมากอิหยังดอกอื่นบ่เป็น มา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 อย่าบอกหลายไงห่าง ถือกล้องมือนึงกินมือนึงได้เนี่ยว่าเอาอันว่าเอาอิหยังก็ เอาเอาเจาะกินเอาเจาะซ้ำเราไปอาบน้ำ อืม เอาปากดัง หมากอันนี้ว่าเป็นหมากแอปเปิ้ลหรือหมากอย่างบุอัน คุณนอนจ้างขา คุณแม่หมีขา ภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยดอกเอิ้นว่าเป็น หัวให้เท่าแดงบ่ฮึหยัง เดี๋ยวเอาใส่ปากก่อนนะ ชอบมากเลยซื้อให้ทุกปี อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม มันหวานหวานเลยพี่น้องจ๋า เต็มสวนเตยดอกกินมือสามสี่หน่วย มันเป็นแอปเปิ้ลเนี่ย มามา รักอยู่รักกิน อืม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  อืม ทั้งหยดทั้งย่อย เดี๋ยวป้าเอ็มว่าบ่สดสดให้เบิ่งก่อนนะ เนี่ยป้าเอ็ม อืม บ่สดบ่ได้จ้ะมันบ่คือ มันบ่ถือ บ่ถึง อืม มาพี่น้องมาเบิ่งได้ดอกกิน กินกับแคบหมูกับหมากอันนี้โอ้ย ช่วงบัดช่วงบัด อืม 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 ช่วงเอ๋เนี่ย อืม สดเอาสดเอาอย่างเพิ่นว่าบ่สด สดเอาสดเอาตายมาแล้วมาแล้วสิเศร้าแล้ว มาแล้วไอ้โคโค สงสัยไอ้เลิฟอยู่ป่ะ อืม อืมอืม มันไม่จำมันเป็นผักชนิดหนึ่งหวานขนาดเลย อืม อืม อืมอืม เอาละเนาะเรามาแล้ว เอาละขอบคุณหลายๆเดี๋ยวสุดจะค่ำแล้วก็พอแล้วล่ะ ป้าเอ็มมึง นี่ป่ะ อืม อืม I love you. Bye bye กิน.